ไหนจะโควิด ไหนจะฝีดาษลิง ไหนจะเงินเฟ้อ ยับตามๆกันเลยทีเดียว คนจนคนรายได้น้อย ลูกจ้างก็มาตกงาน พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ขายของซบเซา อยากให้รีบเลยนะ มารับเงิน 50,000 บาทง่ายๆ เก็บเอาไว้ในลิสต์เลยก็ได้ หรือรีบมาเลยก็ได้ จะเอาเงินที่ได้เนี่ย จะไปใช้จ่ายอะไรก็สุดแต่ใจจะไขว่คว้ากันเลย สินเชื่อออกใหม่ซิงจริงใจ เอาใจคนรายได้น้อย ผ่อนได้นาน 3-5 ปี ดอกเบี้ยเดียวร้อยละไม่ถึงบาท ตกแค่ 0.75% ต่อเดือน ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะเจาะเนี่ยที่ต้องรีบเลย ในการที่จะเตรียมบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สมุดบัญชีธนาคาร เอกสารรายรับรายจ่าย หรือรูปถ่ายอาชีพที่เราทำอยู่ แล้วก็เช็คอีกสักนิดหนึ่งว่า มีอายุ 20 ปีหรือยัง ให้ดูด้วยว่าอายุของเราเนี่ยที่จะไปกู้เงิน กับระยะเวลาในการชำระเงินกู้เนี่ย กู้มาแล้วเนี่ยจะต้องมีอายุไม่เกิน 70 ปีอีกด้วยนะ ไหวไหม ขอคนที่มีการมีงานทำแล้วกันเนาะ ใครที่มีการงานทำแม้ว่ารายได้ที่ได้เนี่ย รายวัน 2-3 วันมีงานที หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ในแต่ละเดือนเนี่ยขอให้มีรายได้เข้ามา จะน้อยจะมากไม่เกี่ยง และก็ต้องสามารถที่จะติดต่อได้ด้วย ที่สำคัญเนี่ยจะต้องมีบัตรคนจน หรือว่าถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่แหละ นั่นหมายถึงว่านี่คือสินเชื่อโครงการประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ชัดเนาะ เป็นของธนาคารออมสินเขาเอง พร้อมแล้วก็ไปสมัครได้ที่สาขาใกล้บ้านทั่วประเทศ สินเชื่อตัวนี้ไม่ได้มีสมัครแอปออนไลน์นะจ๊ะ